เราจะเอาเวฟ110เรามาวิบากนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่าเมื่อกี้นะคือแบบว่าทุกคนก็รู้แล้วว่าพี่แบบมันเป็น number one ในวงการแบบว่าออกตัวในทางถนนหลังถนนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพี่มัน number one ในวงการอยู่แล้วน้องๆก็คือ ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแบบว่าการทำอย่างเงี้ยมันแบบ
โอเคทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวก็ลงสระเลยนะ
ใช่ถ้าคลิปนี้ล้านวิวลงสระแบบคือแบบตั้งใจไว้แล้วว่าคลิปนี้ต้องล้านวิวแน่นอน ว้าว
เฮ้ยยังไม่เลง
ก็ โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็คือวันนี้เราจะเอาเวฟ110เรามาวิบากนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่าเมื่อกี้นะ แล้วก็มาดูก่อน ก็คือแบบว่าทุกคนก็รู้แล้วว่าพี่แบบมันเป็น number one ในวงการแบบว่าออกตัวในทางถนนหลังถนนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทีซิ่งนะ
ใช่
โอเคฮะ
ใช่อันนี้ ฟังกูว่า
เฮ้ยเอาว่ะ
ไอ้สัตว์อะไรได้วะ
เฮ้ยเฮ้ฮะแบบพอดีก็พี่ก็เป็นสุลต่านอยู่แล้วนะยืมตังค์เพื่อนนะ เราจะมาลองดูกันนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไง
ดูนี่จัดดิ
โอ้ว้าว
โอ้สุดแล้วน้อง
โคตรสุดนะครับ ไม่รถก็กูพังกันไปข้างนึงไอ้เหี้ยวันเนี้ย
ไม่คนก็รถ
ไม่ได้
เอาดูนี่1,000 เมตรนี่
เอาทางนั้นไปทางนั้นไหน เอานะ
มีคนก็รถแล้ววันนี้เนี่ย
ก็คือแบบว่า เดินไปเดินไปเดินไป คือแบบว่าพี่มัน number one ในวงการอยู่แล้วน้องๆก็คือ ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแบบว่าการทำอย่างเงี้ยมันแบบ ไอ้กูขาดจากเครื่องกูวิ่งไอ้เหี้ยดูดิดูดิ
ตากล้องจะตายเลย
ดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ได้ว่ะเดี๋ยวลองออกตัวหน่อยว่ะ
1,000 เมตร1,000 เมตร
เฮ้ยระยะทาง1,000 เมตรว่ะเขาจะด่า
ออกตัด
พังอ่ะ
เกียร์แตก เอาอีกแล้วเรื่องจันไรไว้ใจพวกสิ่งอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ กูว่า แบบว่า คลิปนี้ต้องมีดราม่าแน่เลยว่ะ
เนาะสร้างความ
คลิปนี้กูว่าต้องมีดราม่าแน่เลยแบบว่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนนะ
ใช่ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ไก่ให้กูมานี่แหละ
ฮะแล้วก็เดราม่าแบบว่าอะไรนะพวกนั้นอ่ะมันจะแบบว่าเอาเลยไปทำพวกนั้นพวกนี้เนี่ยมันก็พังไอ้เหี้ยรถกูไอ้สัตว์ ฮะแต่กูก็สงสารอยู่นะ ดูดิ เหี้ย
รถดีๆสัตว์
เอาอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม
สี่หมื่น 40,000แล้ว4,000เลยสัตว์
ไปดู
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
เอาอีก หน่อยนะ
เฮ้ยยังไม่สุดเท่านี้ยังไม่สุด
กี่นาทีแล้วนี่
อ้าว
โอ้ยยังไม่สุดดีกว่า
ยังไม่สุดเอาอีก เออ
โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวพี่จะทำการยกล้อให้ดูนะแบบว่าลากไปเลยอ่ะไม่รู้จะคว่ำหรือเปล่านะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าพังไม่รอดแล้ว
เออ
เชื่อกูดิ
ไม่รอดแน่นอนนะ
ทำไมพี่สุดนะวะ เฮ้ยกูทำได้ว่ะ
เอาใหม่ดูเอาใหม่ดู
มึงว่ากูสุดปะ
เอาใหม่ดู
กูแม่งโคตรโหดไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เล่น เล่นอะไรวะเล่น
ทำไมครั้งนี้ทำไม่ได้วะ
คัดด้วยเล่น
ฮะ
มึงต้องเล่นเล่นคัดด้วยนะให้มันแบบกระแทกแรงๆ
ได้
เออ กูสงสารรถว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ดู
กูคนตากล้องจังหน่อยเลย
กูบอกเลยว่า เมื่อกี้เนี่ย คือต้องบอกไว้ว่าถ้ากูสับสองปั๊บนี่คือแบบว่า360องศาเลยอ่ะ
เนี่ย
ถูกปะ
เนี่ย
ดูดิ กูจะทำยังไงดีวะมันยากๆอ่ะ
เล่น เล่นเกียร์ไงอย่าคาดได้เหมือนออกตัวไง
อ๋อแล้วก็ยกขึ้นใช่ปะ
นั่น แล้วก็ปล่อยคาดไปเลยนั่นแหละ
ว่าน่าจะ360องศาของแท้ตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละแน่นอนเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
รถวิบาก
ดูนะ คือทางนี้ก็ได้อยู่แล้วอ่ะ คือว่าตอนนี้คือกระบอกซีลกูแตกแน่นอน
ต้องเปลี่ยนไหม
หนึ่งขอไอ้นี่ก่อน เขาเรียกอะไรนะ กูก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ยกูว่าแต่ทางมันจะเรียบเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม คุณนะงัวเขาตื่นไปแล้วนะ
ดูดิ คือแบบโคตรสุดอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เล่นเกียร์หนึ่งมานานแล้วอ่ะ กูว่าพังแน่นอน 100% ช่างเตอร์ต้องทำให้กูใหม่แล้วเนี่ย
ออกตัวดู ออกตัวออกตัว <laughs> เชื่อให้พังหรอกรถอ่ะจะพัง เหี้ยอะไรน่ะ
ไม่กูว่ามันแบบว่า มันสุดไม่พอว่ะ กูว่ามันสุดไม่พอว่ะ
ทำไม
แล้วถ้าจะไปทางปูนกูก็กลัวกูตายเหมือนกัน
ตายแน่นอน <laughs> ตายแน่นอน
ไอ้เหี้ยแน่นอน ก็คือแบบกูสุดไม่พอแบบว่ามันต้องทำยังไงดีวะมันถึงจะแบบสุดมากเลยทุกคน
ตายก็ตายที่ปิดไง
ใช่ก็คลิปนี้ก็ไม่สนับสนุนให้ทำนะ
ใช่
ถ้าตายก็ตายที่ปิดนะกว่ากูจะคิดคอนเทนต์นี้ได้อะมึงคิดดูดิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย แล้วกูต้องมานั่งทำอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยกี่นาทีแล้วครับ
5-6 นาทีแล้วครับเอาอีก
โอ้
ดิเอาแบบออกตัวแรงๆอ่ะจำปอกอ่ะ
เอาอะเอาแบบเอาทางนี้เลยเนี่ย แบบว่ามันมีคนมาไอพิสูจน์ให้เราแล้วไง
เออ ใช่
ใช่
วิบากเสียเวลาอยู่ที่ประมาณ
แบบว่าคือสุดมันก็ต้องสุดเต็มระบบอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห กูสงสารรถว่ะ ทำไมกูรู้สึกสงสารรถจังวะ <laughs> ยกล้อยกล้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ก็สุดไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
แต่เมื่อกี้นี่คือแบบถ้าไม่เอาดินตีแตะไว้อะคือแบบว่าแน่เลยล่วงเลย
ง่ายนะมึง
ใช่ไง
ได้เปลี่ยนไฟดากแน่นอนเมื่อกี้นี่
ใช่ฮะเมื่อกี้นี้ ก็เอาไงเดีย ฮะให้กูทำอะไรอีกเอาว่ามาเลย ฮะ
เห็นสาไหมนะ
ฮะ
เห็นสาไหม
เฮ้ยเอามาเลยไหมล่ะ
โอเคทุกคนถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวก็ลงสาเลยนะ
ใช่ถ้าคลิปนี้ล้านวิวลงสระแบบคือแบบตั้งใจไว้แล้วว่าคลิปนี้ต้องล้านวิวแน่นอนนะ แบบขอสักแสนไลค์อะไรประมาณเนี้ย
เอาอีกแล้ว
แบบคือที่แบบ คลิปนี้ถ้าไม่แสนไลค์กูไม่เอาลงอ่ะ
เออ
แบบโคตรลงทุนอ่ะ
เนี่ยทุกคน
ดูดิ
เฮ้ยลงเลยนี่ว่าอะไรสัตว์
ไม่ ยังไม่ล้านวิวยังไม่แสนไลค์
อ๋อเออ ถ้าเกิดว่าล้านวิวเอาลงเลยเนาะ
ลงไม่ได้ อันนี้ ใช่อันนี้คือเอาทำให้ตื่นเต้น
เออ ใช่เออ
ใช่ นี่โคตรคูขา นี่ เยสไอ้เหี้ยกูแบบทำร้ายรถมากเลยตอนเนี้ย
กูว่าพังเลย บอกกูพลาดเลย
เฮ้ยมึงเห็นว่า เห็นว่าเห็นว่าเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกูทำให้ดู
เออ
เดี๋ยว
ชนตากล้องเลย
ฮะ
ชนตากล้องเลย
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
กูว่าพังแน่ๆล่ะ
อีกครั้งนึงอีกครั้งนึงเดี๋ยวตัดเลย
กูว่าไม่อาร์มก็กระบอกโชคหน้า
โอเคแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้นะใครจะว่ากูทำร้ายรถทำร้ายอะไรก็ทั้งแล้วแต่กูเอายอดวิวนะ
เออ
แบบคือแบบว่าคลิปนี้แบบไม่ได้หาอะไรเลยคือแบบว่าเอายอดวิวโดยเฉพาะนะไม่รู้ว่ามันจะดังหรือเปล่า
ใช่
ใช่ฮะก็คือแบบว่าโอ้ได้ปกคลิปหลายคลิปเลยนะ
ใช่ได้แบบช็อตเด็ดได้ช็อตเลยนะ
ใช่ก็คือตอนนี้เหม็นหมดละ
ใช่
เหม็นเครื่องเหม็นอะไรหมดละคือน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนแล้วเอามาลงเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ฮะ
ถูกไหม ไหนนะดูสภาพรถหน่อย กูกวาดชิบหายเลยอันเป็นทรงวัยรุ่นเทวดาตัวน้อยเนี่ย <laughs> ตัดคานอาร์มเนี่ย
ไม่กลัว
อาร์มงอ
ทำ เฮ้ยเอาอะก็คือว่ามันทนมากเลยนะแต่ไม่รู้ขี่ออกไปถนนใหญ่มันจะเป็นยังไง
พัน นี่นะทุกคนสภาพรถ ไม
กูแบ่บต้องมีลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนอะ
กูว่าใครคนอื่นเถอะอยู่กับมึงอะไม่น่ารอด
<laughs> คือแบบว่าคลิปนี้วาจาใดก็ไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะทุกคนนะก็คือแบบว่าอันนี้เราเอามาทำเพื่อคอนเทนต์นะทุกคนอย่าไปหาเลียนแบบกันนะคือแบบถ้าพวกมึงไม่มีตังค์ซ่อมพอนะอย่างกูอ่ะมึงก็อย่าไปทำนะ
ใช่ ใช่
ใช่ฮะก็คือแบบว่า เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนะ
กูเหนื่อย <laughs> เหนื่อยวิ่งกับมึงนี่แหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งตามอยู่ไอ้สัส คือพี่มัน number one ในวงการอยู่แล้วอะน้องๆก็คือแบบว่าแบบไม่สุดมันพี่ทำไม่ได้อ่ะ
ไหน ไหนมึงโปรโมทแจ้งให้เขาดิ
เฮ้ยเอาอะกูใส่มาตั้งนานแล้วกูยังไม่ได้โปรโมทเลยนะนี่เป็นเคสเอ็มนะดูดิ
วัยรุ่นบาวซาว
แม่งโคตรแอคอะไอ้เหี้ย
โอ้โหหนวด
ดูดินั่งอยู่อะ แบบคนไม่มีหนวดก็ถ้าไปทำให้เขามีหนวดอะไอ้เหี้ย ก็โอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะอยากให้เราไปตายในที่ปิดตรงไหนก็บอกได้นะทุกคนนะlet's go ไป